สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rama Variety นะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับแอร์กันอีกเช่นเคยค่ะ และแน่นอนค่ะ เรื่องราวที่แอร์จะเอามาฝากในวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าบ้านไหนที่กำลังมีวัยรุ่น หรือว่าลูกเด็กเล็กแดงพลาดไปได้เลยทีเดียว เพราะว่าแอร์มั่นใจเลยนะคะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่แอร์จะมาถามคุณหมอให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับฟังกันเนี่ยเป็นปัญหาที่ทุกๆบ้านจะต้องเจอกัน นั่นก็คือปัญหาเด็กแกล้งเพื่อนค่ะเอ๊ะเดี๋ยวเรามาถามคุณหมอกันดีกว่านะคะ ว่าปัญหาเด็กแกล้งเพื่อนเนี่ยผิดปกติไหมมีวิธีการรักษายังไงในช่วง Health Aware ในวันนี้นะคะ ขอต้อนรับเลยค่ะ คุณหมอเภานะคะ ซึ่งเป็นสุดยอดจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอขอถามก่อนเลยว่าปัจจุบันนี้เนี่ยการปรึกษาจิตแพทย์เนี่ยมันไม่ได้ดูรุนแรงเหมือนสมัยก่อนไหมคะคุณหมอ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะคือแต่ก่อนอาจจะมีแบบเอ่อความคิดเนาะที่แบบว่าสังคมให้ว่าแบบว่าถ้าเกิดไปหาจิตแพทย์เนี่ยโอ้โหแปลว่าต้องเป็นโรคจิตแน่ๆเลย
ต้องเป็นบ้าต้องเป็นโรคจิตอย่างนี้เนาะคุณหมอเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะแล้วมันก็ขัดขวางอ่ะการที่เราจะได้รับการช่วยเหลือหรือว่าจะส่งเสริมให้ครอบครัวดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่หลังๆเนี่ยหน้าที่ของจิตแพทย์คนเริ่มที่จะเหมือนยอมรับมากขึ้นแล้วก็คือแบบบางทีมีเรื่องเครียดไม่เข้าใจกับพ่อแม่หรืออะไรต่างๆก็จะเข้ามาปรึกษาบางทีเด็กๆวัยรุ่นเองบางทีก็อยากที่จะเข้ามาปรึกษาแต่แรกเลย
ค่ะ อ๋อเหรอคะเขาสามารถมาเองได้ไหมคุณหมอ
ค่ะ อาจริงๆแล้วเอ่อถ้าดีที่สุดก็คือว่าควรที่จะนำเหมือนกับผู้ปกครองมาด้วยค่ะ
ค่ะ
ยกเว้นแต่ถ้าเกิดสมมติว่าในกรณีที่เด็กวัยรุ่นนั้นมีภาวะฉุกเฉินอันเนี้ยก็คือเราอาจจะต้องให้การรักษาไปก่อนใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นขอเข้าเรื่องเลยนะคะคุณหมอค่ะแอร์ว่าหลายๆบ้านเจอ
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือปัญหาลูกชอบแกล้งเพื่อนจริงๆแล้วน้องๆเนี่ยผิดปกติไหมคะ
อืม ค่ะคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าการจะบอกว่าผิดปกติหรือไม่หรือปกติเนี่ยจะมันจำเป็นจะต้องได้รับการวินิจฉัยการตรวจประเมินนะคะอย่างละเอียดจริงๆก็ก็เป็นประสบการณ์ที่หลายๆคนได้เจอเนาะแล้วมีประสบการณ์แบบนั้นแต่ว่า ถ้าเกิดว่าการแกล้งเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบบ่อยๆแล้วเกิดขึ้นโดยคนที่เหมือนมีอำนาจมากกว่าอายุมากกว่าวุฒิภาวะมากกว่าแล้วมันทำให้เกิดผลเสียเกิดผลเสียต่อทางด้านร่างกายจิตใจ
อืม
สังคมอะไรต่างๆนานาเนี่ยค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขค่ะ
อืมแล้วการที่เราจะต้องคอยสังเกตบุตรหลานของเราเนี่ยที่อยู่ในบ้านเนี่ยว่าเขามีพฤติกรรมที่มันรุนแรงเกินไปหรือเปล่ามันมีวิธีสังเกตง่ายๆไหมคะคุณหมอ
อืมคือจริงๆในพฤติกรรมของการแกล้งกันเนี่ยจะมีหลายๆส่วนนะคะเช่นเป็นคนไปแกล้งเขานะคะหรือเป็นคนที่เป็นที่เรียกว่า victim คือเป็นคนที่ถูก แกล้งหรือว่าบางทีก็อาจจะเป็นทั้งสองอย่างคือมีทั้งโดนแกล้งด้วยแล้วก็ไปแกล้งคนอื่นด้วย
ค่ะ
สิ่งที่พ่อแม่จะสังเกตเห็นได้ก็คือว่าเออถ้าพฤติกรรมของลูกเนี่ยหนึ่งก็คือมันไม่เป็นไปตามพัฒนาการปกติคือจากแต่เดิมเอ๊ะจริงๆแล้วสามารถที่แยกจากแม่ได้แล้วพอเป็นช่วงวัยประถมเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆกลับมาติดแม่กว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะอันืนี้ก็อาจจะเป็นอันนึงอันที่สองคือพฤติกรรมที่แตกต่างไปจากเดิมเช่นแต่ก่อนก็คือเป็นเด็กร่าเริงดีเออช่วงหลังๆมาเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยโอ้โหเอ่อมีซึมเศร้ามากขึ้นแยกตัวมากขึ้นชัดเจนมีเริ่มแบบไม่เข้าหาสังคมเลยเริ่มกินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรแบบเนี้ยอันนี้ชัดเจนอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าอาการต่างๆเหล่านั้นนะมันรบกวนต่อการเรียนนะคะการเข้าสังคมการมีเพื่อนการมีความสัมพันธ์กับคนอื่นรวมถึงการดูแลตัวเอง
อ ม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็แสดงว่าเออมันมีบางอย่างแล้วล่ะที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือ ก็สามารถมาพบกับจิตแพทย์ได้เลยค่ะ
คุณหมอถ้าอย่างนั้นไออยากรู้ว่าการที่เด็กๆชอบแกล้งเพื่อนหรือว่าถูกแกล้งบ่อยๆสมัยเด็กๆเนี่ยมันส่งผลต่อตอนโตยังไงบ้างคะ
มีนะคะคือเคยมีการศึกษาเนาะที่แบบว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยแล้วตามไปจนกระทั่งเป็นวัยผู้ใหญ่เนี่ยเขาพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนที่หมายถึงว่ามีพฤติกรรมที่มักจะเหมือนกับไปไปกลั่นแกล้งคนอื่นเนี่ยมันมักจะสัมพันธ์กับการที่ตอนโตเนี่ยมีปัญหาพฤติกรรมหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องขโมยของโกหกหรือว่ากระทำผิดกฎหมายอะไรต่างๆนานาส่วนกลุ่มที่แบบเป็นเหยื่อคือหมายถึงว่ามักจะโดนกลั่นแกล้งอ่ะก็มักจะมีเรื่องของซึมเศร้าเนาะวิตกกังวลบางทีไม่อยากไปโรงเรียนมีความภาคภูมิใจในตัวเองต่ำประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้ที่เป็นเรื่องของการรังแกถูกถูกรังแกเนี่ยมัน อันนึงก็คือว่ามันอาจจะเป็นบาดแผลที่สำคัญสำหรับเด็กได้เลย บางคนเนี่ย สำหรับเขานี่ถือว่าเป็นแผลเลยแล้วบางทีจดจำไปจนกระทั่งมีผลต่อความคิดความเชื่อหรือมีผลต่ออารมณ์มีผลต่อพฤติกรรมการเข้าหาสังคมอะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม อืม
นั้นมันเป็นเหมือนกับเป็นผลที่เกิดจากบาดแผลทางจิตใจที่คงอยู่ในระยะยาว
คุณหมอเด็กๆเราก็มักจะโดนแกล้งไม่อาจจะไม่ได้โดนแกล้งด้วยด้วยการถูกกระทำชัดเจนแต่ด้วยคำพูด
ค่ะ อืม
เด็กๆอ่ะคุณหมอเพื่อนๆก็มักจะด่าไอ้เตี้ยไอ้อ้วนไอ้เปรตคือแบบว่าด่าในเรื่องของเหมือนเหมือน่เป็นการบูลลี่ในปัจจุบันที่เขากำลังพูดถึงจริงๆคำพูดต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันสามารถสร้างปมหรือสร้างบาดแผลให้กับเด็กๆด้วยกันเองเหมือนกันไหมคะคุณหมอ
ใช่ ใช ใช่ใช่ ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วการกลั่นแกล้งเนี่ยจะอาจจะเป็นทางวาจาอย่างที่คุณแอร์พูดถึงเนาะหรืออาจจะเป็นทางด้านร่างกายเช่นแบบทุบตีเตะต่อยหรืออาจจะเป็นทางด้านเพศเนาะจับ
อืม
อวัยวะเพศจับข้างนอกจับข้างในอะไรแบบเนี้ยหรืออาจจะเป็นการกลั่นแกล้งในด้านของสังคมเฮ้ยอย่าไปคบกับคนนี้นะอะไรแบบเนี้ยเออคือแบบมีการแบบบอยคอตหรือว่าหลังๆก็อาจจะมีเรื่องของไซเบอร์บูลลี่เนาะ
อืม ค่ะ
คือแบบว่ากลั่นแกล้งในทางการใช้แบบออนไลน์อะไรแบบเนี้ยค่ะ ทางคอมพิวเตอร์ซึ่งก็แบบมันก็จะส่งผลเช่นเดียวกันแต่ว่าปัจจัยที่ว่าจะทำให้เกิดบาดแผลทางจิตใจหรือไม่มันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่าง
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับว่าตัวเด็กเองด้วย โดยพื้นอารมณ์ของเขาลักษณะนิสัยของเขา เอ่อเป็นคนที่ไม่ได้เหมือนถูกกระทบได้ง่าย อันนี้ก็อาจจะได้ผลกระทบน้อย หรือถ้าเกิดการเลี้ยงดูตั้งแต่ตอนวัยเด็กอ่ะพ่อแม่เขาแบบส่งเสริมการเลี้ยงดูที่ทำให้เด็กรู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าเขามีค่า มันก็เป็นเหมือนภูมิคุ้มกันเนาะที่ทำให้เมื่อเจอเรื่องร้ายๆเข้ามาแล้วอะคือเด็กก็จะมีภูมิคุ้มกันที่จะทำให้เมื่อเจอเรื่องต่างๆเหล่านั้น
ค่ะ
เด็กสามารถผ่านเรื่องต่างๆเหล่านั้นไปได้
คุณหมอแอร์ถาม จุดไหนที่เรียกว่าเป็นการแกล้งเพื่อน ถ้าสมมติว่ามีเด็กคนหนึ่งโดนเพื่อนเอาของไป หรือว่าโดนเพื่อนบูลลี่ แล้วเกิดทำร้ายร่างกายเพื่อน ตอบกลับแบบนี้ถือว่าแกล้งเพื่อนไหมคะ
คือมันขึ้นอยู่กับว่าเจตนาด้วยนะคะ คือหมายถึงว่าจงใจที่จะกลั่นแกล้ง
ค่ะ
หรือทำให้เกิดการบาดเจ็บ หรือทางด้านจิตใจ ทางด้านอารมณ์อะไรต่างๆนานา โดยที่มีลักษณะ power ที่มันต่างกัน เพราะเด็กๆบางคนอย่างเช่นเด็กที่มีปัญหาเรื่องสมาธิสั้นอย่างเงี้ย บางทีเขาอาจจะไม่ได้จงใจที่จะไปแกล้งเพื่อน แต่เขาไม่รู้อะว่าแรงมันแค่ไหน เขาอยากจะชวนเพื่อนเล่นอะเออแต่บางทีอันเนี้ยมันอาจจะไปทำให้เพื่อนรู้สึกว่า
อืม
เอ้ยนี่มาแกล้งหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจแบบนั้น
อ้าว แปลว่าในกลุ่มเด็กที่ชอบแกล้งเพื่อนเนี่ย ก็จะต้องนำมาซักประวัติวินิจฉัยอีกทีหนึ่งว่าจะต้องรักษาแบบไหนหรือเปล่าคะคุณหมอ
ถูกต้องค่ะ ก็คือที่เราเห็นข้างบนน่ะมันเป็นเพียงแค่เหมือนกับ
ส่วนหนึ่ง
ภูเขาน้ำแข็งที่อยู่เหนือน้ำเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือพ่อแม่หรือผู้ที่ดูแลคุณครู หรือว่าแม้แต่ทางการแพทย์หน้าที่ก็คือว่าทำความเข้าใจแหละว่าเออไอ้ที่เขาทำอย่างนั้นน่ะมันมีสาเหตุมาจากอะไรหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้นถามถึงเรื่องการรักษาเลยดีกว่าค่ะคุณหมอค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยที่ชมอยู่ รู้สึกว่าเออลูกอาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่อยากมาปรึกษาคุณหมอ เวลาที่มาปรึกษาคุณหมอแล้วเนี่ยคุณหมอจะมีวิธีการรักษายังไงบ้างคะ
ก็คือว่าเราก็จะมีการประเมินเนาะประเมินตัวเด็กนะคะ แล้วก็ประเมินครอบครัว แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาดูว่าเอ๊ะปัญหาเนี้ยคืออะไร
อือหือ
ปัญหาเนี้ยมีปัญหาอย่างอื่นร่วมด้วยหรือเปล่า เพื่อที่จะดูซิว่าเอ๊ะแล้วมีการเด็กคนนี้จริงๆแล้วมีปัจจัยทางด้านร่างกายบางอย่างหรือเปล่าที่ทำให้เขาทำแบบนั้น เช่นเด็กออทิสติกบางทีไม่เข้าใจสังคม เขาอาจจะทำพฤติกรรมไปแบบนั้น ในขณะเดียวกันแล้วก็ทำความเข้าใจแหละว่าเออเอ๊ะ
อือหือ
มันมีปัจจัยอะไรในตัวเด็ก การเลี้ยงดูนะมีผลทำให้ตัวเด็กเองเรียนรู้ในการใช้ความรุนแรงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมค่ะ
มีการประเมินในหลายๆอย่าง แล้วก็มีการตรวจสภาพจิต บางครั้งก็จำเป็นในการที่เราจะต้องเหมือนไปดูในบริบทอื่นๆด้วย เช่นในโรงเรียน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
การตรวจสุขภาพจิตนี้ตรวจยังไงคะคุณหมอ
เอ่อถ้าจากการตรวจสภาพจิตโดยที่โดยเป็นจิตแพทย์เด็กเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นการสังเกต มันก็จะมีหลายๆมุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของเขาเป็นยังไง อารมณ์ของเขาที่อยู่ข้างในเป็นยังไง การแสดงออกอารมณ์เป็นยังไง บางทีก็อาจจะมีนักจิตวิทยาที่จะมาช่วยเราในการที่จะเหมือนกับตรวจเฉพาะมากขึ้นเช่นการทำแบบทดสอบอะไรแบบเนี้ย
อือหือ ค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่ชมอยู่เนี่ยนะคะ ถ้ามีโอกาสนะ รู้สึกว่าลูกหลานตัวเองเนี่ย เริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปแนะนำให้มาหาคุณหมอดีกว่าเนาะ
ค่ะ
จริงๆเขาสามารถหายได้เองที่บ้านไหมคุณหมอ
ถ้าเกิดเป็นไม่ใช่เป็นตัวโรค เป็นเพียงแค่อาการบางอย่างที่ที่ที่แสดงออกมาเฉยๆเนี่ยแล้วพ่อแม่เนี่ยพยายามทำความเข้าใจนะคะแล้วก็พูดคุยกับเด็กเพื่อที่จะเกื้อหนุนน่ะที่จะทำให้เขาเนี่ยมีพฤติกรรมบางอย่างที่แบบดีขึ้นหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นอยากจะให้อาจารย์ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ดีกว่าค่ะว่าจะมีวิธีการเลี้ยงลูกยังไงไม่ให้ลูกเนี่ยไปแกล้งคนอื่นคะ
อันดับหนึ่งก็คือว่าให้ความรัก
อืม
ให้ความรักนะคะให้การดูแลที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่า
ค่ะ
อันที่สองก็คือว่านอกจากให้ความรักแล้วก็คือก็ต้องมีการปรับพฤติกรรมที่เหมาะสมด้วยคือหัดที่จะให้เด็กเองรู้จักที่จะควบคุมพฤติกรรมตัวเองอันที่สามคือตัวพ่อแม่เองเนี่ยก็เป็นแบบอย่างที่ดี ที่สำคัญเลยอันหนึ่งก็คือว่า ฝึกให้เด็กเนี่ยเห็นอกเห็นใจคนอื่น
อืม
อันเห็นอกเห็นใจคนอื่นเนี่ยมันเป็นเหมือนภูมิคุ้มกันที่สำคัญมากเลยอะที่ทำให้ เวลาที่เด็กมีปัญหาอะไรหรือเด็กเห็นเพื่อนทำพฤติกรรมบางอย่างเด็กจะเข้าใจในมุมมองของคนอื่นด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ฝึกเรื่องของความเมตตากรุณาอะไรแบบนี้ค่ะ
อื ม ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เราเอามาฝากกันวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็เรื่องของสภาพจิตใจเด็กเนี่ยก็เด็กในวันนี้คืออนาคตคือผู้ใหญ่ในวันหน้าเพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลหัวใจเขาด้วยนะคุณหมอเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอเภามากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
แต่ว่าช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วง Healthy Skills นะคะเรามีทักษะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมาฝากกันจะเป็นเรื่องอะไรนั้นพักกันสักครู่เดียวค่ะ